วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูแตงร้านกับแตงกวาที่เราทดลองปลูกแบบใส่ถังดำนะครับ นะเอาไว้ทานที่ข้างบ้านนะครับ นะตอนนี้ห้าสิบวันแล้วเริ่มมีผลผลิตแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูกันนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะฮะกับหลายๆท่านนะฮะเราปลูกแบบปลอดสารนะครับเอาไว้ทานเองนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับเราปลูกไว้ที่ข้างบ้านของเรานะฮะคลิปนี้จะพามาดูผลผลิตด้วยนะครับตอนนี้นะฮะกำลังออกดอกนะฮะเห็นไหมฮะกำลังออกดอกน้ำนะครับออกลูกด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูลูกนะฮะของแตงร้านนะครับ นี่ครับ แตงร้านของเรานะฮะลูกเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหมฮะ แตงร้านนะครับ นะฮะแล้วก็เขาจะมีออกลูกเล็กๆนะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะเขาก็จะออกอยู่ตามใต้ใบนะครับตอนนี้นะฮะมีหลายลูกนะครับ นะฮะงามมากนะฮะด้านบนนู่นก็นะฮะจะเห็นเป็นลูกเล็กๆนะฮะตรงนู้นนะครับ นะฮะ อ่ามาดูแตงกวานะครับ นี่ครับแตงกวานะฮะ นะครับเดี๋ยวก็เก็บทานได้แล้วนะฮะแตงกวานะครับ อ่านี่ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ นะฮะแตงกวา นะครับออกดอกเยอะเลยนะครับนะฮะ หายเหนื่อยเลยครับนะฮะ ตามยอดตามโคนก้านใบนะฮะเขาก็จะมีลูกนะครับ นะฮะ ทดลองปลูกไว้ห้าถังเห็นไหมครับ นะตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิต ทานได้แล้วนะฮะลูกนี้เนี่ยกำลังทานเลยนะฮะแตงกวานะครับ นะอันนี้ก็จะมีลูกเล็กๆนะฮะออกมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะเผื่อบางท่านนะครับ จะไปปลูกนะครับ นะฮะเพื่อไว้ทานนะฮะแบบปลอดสารนะฮะที่ข้างบ้านนะครับของเรานะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจนะพิมพ์คอมเมนต์และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ โค้ชไพรัตสุขภาพดีออนไลน์ด้วยครับบ๊ายบาย